มาดูน้องหวาย วันนี้ มีตัวเมียแล้ว มีแฟนแล้วน้องหวายมีแฟนแล้ว อืม ละสายขนอย่างใหญ่แล้วเอาลูกอ่ะ มาละ มีแฟนละ อืม ไม่ดำนะครับ ดำกานะครับ เป็นเชิงนะครับ ตัวเมียนี่เป็นเชิงนะครับ แต่ น้องหวายเป็นไส้ง่อนนะครับม้าร่อนะครับไม่ใช่ไส้ง่อนเป็นม้าร่อนะครับ แต่ตัวเมียเป็นเชิงนะครับ เชิงมุดมัดกอดครับ ดูว่า ลูกออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับลองผสมดูนะครับ พ่อสาทรลองผสมดู น้องหวายนี่เป็นม้าร่อแน่ เตะก็เตะทีสองทีเตะสองสามทีได้เชิงก็วิ่งพาเขาวิ่งรอบบ้านเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ แย่งตัวเมียกันนะครับ ตีเตะกันสองสามทีสองสามพอดนะครับสองสามพาดพ่อสาทรก็ ไม่ไม่ให้น้องตีกันนะครับ ไปละตัวเมียพาเดินไปไหนแล้วเอาเอาเอามาทางนี้เร็วมา นี่นะครับ ดูดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับจะเอาเชิงมุดมัดนะครับมุดมัดกอดนี่แหละครับ จะ ดูว่าลูกออกมาจะ เป็นอย่างไรนะครับ แต่น้องหวายนี่เป็นม้าร่อนะครับ เราก็มา ดูกันว่าลูกเขาจะออกมา เป็นแบบไหนนะครับ พ่อสาทรก็ ผสมเอานะครับ เลี้ยงบ้านๆนี่นะครับผสมลองดูลองผิดลองถูกพ่อสาทรเคยเคยเอาพม่ามานะครับผสมกับ พม่าตีนหน้านะครับ ผสมกับ กอดมัดนี่นะครับเขาก็มีสองเชิงนะครับ เขาก็มีสองเชิง พม่าถอยเตะนี่ครับ ก็พม่าตีนหน้านี่ครับเตะตีนหน้านี่แหละ แต่ พอขยับไม่ได้นะครับพ่อสาทรได้ได้ลูกมาหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวได้ลูกตัวผู้หนึ่งตัวที่ว่าเป็น เข้าไปเชิงชนนะครับพ่อสาทรก็ลองไปวางดูนะครับไปลองไปวางให้เขาดูเขาจะมาซื้อนั่นแหละ พ่อสาทรก็วางให้เขาดู คน ไก่ของเราประมาณสองโลหกนะครับของเขาประมาณ สองโลแปดนะครับเขามาวางดูเขาจะซื้อนะครับมาวางดู ขยับไม่ได้เลยครับ ขยับไม่ได้เลย ขยับเป็น ของเราตีนหน้าพอพวกเขาขยับเตะเลยครับขยับเตะเลย ขยับแล้วก็เตะเลย พอขยับปุ๊บเตะปั๊บเลย พอพวกขยึกขยึกเข้าใส่เขายกตีนเปล่านะครับ พ่อสาทรก็เขาก็ ขนาดสองโลแปดกับสองโลหกนะ ต่อให้เขาสองขีด <laughs> เขาก็แย่งซื้อเอาไปนะครับ พ่อสาทรก็ประมาณนี้แหละแต่พ่อสาทรไม่ได้ ไอ้นั่นเป็นจิตเป็นไอ้นั่นนะครับไม่ได้เพาะพันธุ์เอาเป็นอาชีพนะครับ เขามาดูเขาติดตามมาซื้อน้องๆเขาไป ว่าติดตามซื้อน้องๆ ที่ว่าเป็นแม่แม่เดียวกันพ่อเดียวกันนะครับ แต่ก็เป็นเป็นมุดเป็นมัดนะครับไม่ไม่มีตีนหน้านะครับ พ่อสาทรลองเอาพม่ากับมุดมัดผสมกันนี่ก็ลองเอามุดมัด ผสมกับม้าร่อนะครับดูว่าจะออกเป็นลักษณะไหนนะครับ ยังไม่ออกสักไข่เลยกำลังเพิ่งจะทับ มาดูกันแม่ แม่สาวนะเนี่ย ทับแล้วน้องหวายทับไปสองวันนี้ทั้งจะทับวันนี้นะครับ จัดปีกจัดหางกันใหญ่เลย ใครๆที่ว่ารู้ก็ แนะนำพ่อสาทรได้นะครับว่าเอาเชิงไหนมาใส่เชิงไหนครับแต่น้องหวายนี่เป็นม้าร่อนะครับแต่แม่ดำนี่เป็นมุดมัดนะครับเชิงนะครับเข้า ปีกซ้ายปีกขวานะครับ มุดมัดแล้วก็ลองดูลองดูว่าเราจะใส่กับม้าล่อมันจะได้ไหม ไอ ตัวเมียเชิงในนะครับ ตัวผู้เชิงนอกนะครับ น้องหวายก็วิ่งล่อนะครับวิ่งล่อแล้วก็กลับมาเตะเอานะครับ วิ่งมุดมัดแต่แต่ตัวเมียนี่มุดมัดครับ มุดมัดเข้าล็อก ดูว่าเราผสมมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับแม่ แม่แม่ดำก็สวยดีนะครับเนี่ย ผสมพันธุ์เอาเองครับธรรมชาติผสมธรรมชาติเลยนะเนี่ยลองดูนะครับ ใครมีความความรู้ก็แนะนำพ่อสาทรได้นะครับ ติดตัวเมียแล้วเอาตัวเมียมาให้เขา จะเข้าไปในนู่นนี่แล้ว ทับแบบธรรมชาติเลยนะ ดู ก็อีกสองสามวันก็น่าจะไข่นะครับ อีกสองสามวันก็น่าจะไข่แล้ว ไหนน้องหวายมาเข้ามานี่ก่อนลูกมาเอา มาลูกมา ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามน้องๆน้องน้องๆด้วยนะครับ เราลองเอา ลองผิดลองถูกลองทุกอย่างครับ มาเร็วมาเร็วมาทางนี้เร็ว มาแล้วตัวเมียไปนู่นแล้วเอามามันดำมาแล้วเอา ตัวเลี้ยงอยู่นี่แหละครับผสมอยู่นี่แหละผสมปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ มาเร็วมาเร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมาดำมานี่เร็วเอากุ๊ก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  จะตื่นไม่ได้หรอเอากุ๊ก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 มาเร็ว มาแล้ว มาลงมา ไม่เปรียวเท่าไหร่แล้วไม่ดำ ลักษณะก็ดีนะครับ นี่เป็นมุดเป็นมัดแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมุดมัดเชิง รายนี้พ่อสาทรก็น่าจะเอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามน้องๆน้องๆด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ มา ถ่ายให้ดูอีกนะครับ มาแล้วมาแล้วมาลงมา ผสม ผสมเองครับ ลองลองผิดลองถูกดูว่าตอนไหนมันจะถูกนะครับ ลองเพราะว่า รายนี้เพราะว่าเอา มาล่อ กับ เชิงนะครับมุดมัดใส่กันดูว่าจะ ออกมายังไงนะครับคลิปนี้พ่อสาทรเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ